ด่วนๆก่อนแสงจะหมด เฮ้ยอ่อยพี่นะ
ก็มาดิก็มาดิครับ
โอ้โห หน้าไม่หน้าไม่ เฮ้ยของแพ้ของแพ้ หนึ่งครั้ง หลอกนี้ อย่าเชื่อคนง่าย 4-0เล่นเพื่อเอาประสบการณ์ เก่งมาก หลอกอีกนะแน่ มันดิเติมหามันหน่อย หลอกแล้วหนู โอ้โห 6-0หาที่กับพี่ดิ โอ้โห
100%
7-0พี่ตั้งใจพี่ตั้งใจ ตั้งใจเล่น ไม่เหนื่อย 9-0อีกหนึ่งครั้ง จะบ้าหรือไง 09
ไอ้นั่น กูลุงนำ
เล่นเอาขึ้น ยิงลงไม่ได้ตังค์
โอ้
โอ้ยนิดเดียว
ฮะ
จุดที่มึงชุดทุกวันเสียบชุดไม่เข้า โอ้โห 7-0
070
ขอร้อนหน่อย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสื้ออันตัวนี้อันนี้
โอ้โหโคตรสวย 12-0ลูก้าไปดีโห 13
ลุงอาร์ตเมจิก
ลูก้าไปดีโหเกมพัน เหงื่อออกเหงื่อออกบอมถึง สวัสดีครับสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างเกมเมื่อกี้
เหนื่อยครับ
ทำไมแพ้คิดออกไหม
แม่นเกิน
อ๋อนั่นแหละ น้องเป็นคู่3ไง คู่1คู่2พี่ไม่ได้วอร์ม น้องอ่ะพี่ประเมินว่าน้องเก่งที่สุด
ครับ
พี่มาวอร์มถึงตอนคู่น้องพอดีพี่ก็เลยชุดโอเคขึ้น 15-0 เร็วมาก เดี๋ยวหลังมาแก้ตัวกันน้องชื่ออะไรครับ
ชนครับ
น้องชนอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
15ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ น่าจะ180 up นะสูงกว่าพี่เยอะเลย
ครับ
เมื่อกี้น้องได้ชูแค่ครั้งเดียวใช่ไหม <laughs> พี่ฟุกวันนี้เดี๋ยววันหลังมาแก้ตัวกัน
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
보니까 네가 따라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 따라라라라리.